สักสิบห้านาทีแล้วกันสับนี้
ไปแล้วนะ
ห้าสี่สามสอง
อ่าล่าสุด
ไปดูละครเวทีที่เป็นไวรัลหลายอย่างทั้งตอนสัมภาษณ์ทั้งหลังเวทีหอมก้งหอมแก้ม
ค่ะ
ก็จริงๆอุ๊ยแค่หอมแก้มเองเหรอที่เห็นกัน
<laughs> เออมีมีอย่างอื่นเหรอคะลูก
ไม่ก็กอดไงคะ
อ๋อ
กอดแบบแนบแน่น
โอ้ย
เอาจริงๆแบบอันนี้พูดจากใจจริงเลยค่ะ ปกติย่าไม่ค่อยไม่เราไม่ค่อยชมกันเอง
อ่าอ่าอ่า
เรื่องเรื่องการแสดงค่ะ เพราะว่าแบบมันจะมีมันจะมีความในใจว่าอ๋ออยากทำให้ดีกว่านี้เรื่อยๆก็จะไม่ได้ชมตัวเองกันเองแบบเยอะๆแต่ครั้งนี้หนูรู้สึก
อ๋ออ๋อ เออ มันต้องชมนะ
มันอดใจไม่ได้เนอะ
ภูมิใจแบบ
อืมอืมอืม
เกินทุกอย่างที่คิดไว้
พี่เชื่อเพราะว่า
โอ้
ที่เขาจะทำได้
สายตาเราออกมาก เออ มีคน
แต่
มัน
ได้ได้ดูกันไหมคะ
ได้ดูค่ะ
เออดู
like มันแบบ
มีคนแซวว่า
beyond ทุกอย่างที่คิดไว้เลยค่ะ เพราะว่า
นี่คือ
เราได้ยินพี่แบร์ร้องซ้อมร้องอะค่ะ ตั้งแต่แบบต้นมกเอ่อปลายมกราค่ะ
ค่ะ
จนถึงวันนี้ที่เขาไปแสดงจริงๆอะแบบเสียงเขาแบบพัฒนาขึ้นทุกวันทุกวันทุกวันจน
เออมัน โอ้ my god ยังไง
oh I'm so proud of him like oh my god like
บ้าง โอ้
จริงๆตอนพี่จะแบร์ร้องเรามีการไปช่วยเขาตอบบทไหมหรือว่า
ไม่ช่วยฟังเฉยๆค่ะ
อ๋อ
เอาจริงๆอะหนูร้องหนูหนูหนูไปเป็นชาลีฟได้เลยค่ะ
เออ อ๋อเพราะว่าเพลงชาลีฟฟังทุกวัน
ใช่
เออ
เพราะว่าร้องได้ทุกเพลงเกือบทุกเพลงแล้วไหม
ก็ได้ ก็เกือบได้เกือบทุกเพลง
แต่เขาบอกว่าเห็น
เออ
moment หลังเวทีอะบอกว่าจริงๆอะเราอะคือมิเชลตัวจริง
ที่บ้าน
อ่ะ
ใช่
ที่บ้านคือมิเชล
ที่บ้าน
พี่ว่าเป็นมิเชลตัวจริง
บ้าน ไปไปยังไง
อ่าเอายังไงอ่ะ
เขาบอกว่า
มีมีคนอิจฉาไงว่า
อ๋อ
ญาญ่ามีชาลีฟตัวจริงที่บ้าน
นี่ย่าคือตัวจริงของแบลลี่ที่
เออแล้วอิจฉาอย่างหนึ่งคือเขาพกขนมปังก้อนที่ที่ที่แผ่นอกตลอดเวลาเลยเออ
Chef's kiss อันนี้เป็นอีกหนึ่งอย่างที่รู้สึกภูมิใจเนี่ย
เออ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 
มากเลยค่ะเพราะว่า body ดีมากเลยย่ารู้สึกว่านี่คือ
ใช่
body ที่ดีสุดของพี่แบร์เท่าที่เขาเคยปั้นมา
เออ
เคยคิดไหมว่าเสียงเสียงกล้ามหลังพี่แบร์อะจะเยอะขนาดนั้นคนกรีดให้
คนกรีดแบบอืม
เอาจริงๆอะสาบานเลยค่ะ หนูยังไม่เคยเห็นมันเยอะขนาดนี้
โอ้
ว่าด้วยแสงสีเสียงมันมันช่วยแบบ
เออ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 
light ให้ให้แบบชัดมากๆเลย
เออการันตีว่าอลังการที่สุดเคยเจอเท่าที่เคยเจอมาแล้วใช่ไหม
ตอนที่แสงไม่
หุ่นพี่แบร์ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
ตอนนี้หนูรู้สึกว่าอลังการสุด
โอ้โห
เพราะจริงๆหลายคนสงสัยว่าทำไมญาติต้องดูสองรอบ
ทำไมหนูต้องดูสองรอบ
เออ
support ค่ะ
เออ
แต่แต่อันนี้ไม่ได้อวยนะ
เออ
ก็อวยแหละค่ะ แต่ว่ามันมาจากใจจริง
<laughs>
คือทุกครั้งที่ดูอะค่ะ มันจะมีmagic อะไรที่เกิดขึ้นใหม่ในทุกๆครั้งแล้วรู้สึกว่าพี่แบร์แบบแบบมันมันต่างกันเล็กๆน้อยๆตลอดเวลาค่ะ
อ่า อ่า
แล้วแบบ หนูว่าจะน่าจะดูมากกว่าสองรอบแน่นอน
แล้ว
จริงๆในสองรอบนี้เรา
บัตรบัตรกดบัตรไว้แล้วโอ้
บัตรรอบสามแล้ว
ใช่ค่ะ แต่ว่ารู้สึกว่าแบบซื้อไกลเกินไปอะหมายความว่า like แบบ in August อะค่ะ
อ่าอ่า
ซื้อตั๋วในสิงหาเดือนสิงหา
อ๋อ
จะไปกดใหม่ซื้อเดือนนี้
เออเลิศ
ก็เท่ากับว่ามากกว่าสามรอบแล้วถ้าอย่างนั้นนะใช่ไหม
เดือนหน้า
นี่ต้องไปดูทุกรอบปะเนี่ยญาญ่า
แต่เราแต่เราเป็นแฟนพระเอกทำไมเราไม่ขอพระเอกอะ
เราอยาก
support
support เอ้ย
เพราะว่าเพราะว่ายังไม่ได้ซื้อตั๋วเลย
อ๋อ
ยาญ่า อุรัสยาอยากกดบัตรอีก
ใช่
ใช่
มีมี trick มี trick ในการกดไหมเพราะว่าหลายคนก็ต้องแยกกันเพื่อที่จะ
เพราะเหมือนพ่อย่าซื้อเดือนสิงหา
เออ
มันมันยังมีว่าง
มันยังมีใช่ค่ะเพราะว่าพาที่บ้านไปดูด้วยค่ะ
แล้วเดือนนี้ยังมีที่นั่งสวยๆ รอญาญ่าอยู่ไหม
ของเดือนนี้
เออ
เราเราเลือกที่นั่งไหมว่าเออมุมนี้ได้แล้วเราไปย้าย
ตอนนี้นั่งนั่งหน้าสุดมาแล้วแบบถอยหลังมาอีกหนึ่งกึกว้าว
ไม่เป็นไร
มีอะไร
ตกใจญาญ่าตกใจ
จะแบบแบบซื้อแบบถอยหลัง
จริงๆเรา
เออ
วันนั้นย่าได้คุยกับพี่แก้มไหมอะ
คุยค่ะ
เขาเป็นยังไงบ้าง
เขาน่าเขาน่ารักมากเลยสำหรับย่าย่ารู้สึกว่าแบบแบบพี่แก้มเขาเป็นสเปคของย่าแล้วกัน
โอ้
like like she's so แบบ she's very beautiful
เออเออ
อือหือก็เลยแบบ
แต่อย่างในฉาก
fan girl นิดหน่อย
เออ
สมัครเลยสมัครเป็น fan girl แล้ว
ชอบมากเสียงเขาแบบ
แต่มีคน
เรามีให้กำลังใจเขายังไงบ้างเพราะในฉาก love scene เขาไม่ค่อยกล้าสัมผัสตัวพี่แบร์มาก
ช่วงแรก
เออ
เรามีอนุญาตเขามาหรือว่ายังไง
ๆรอบแรก
เหมือนมันไม่โดนอะ
มันมันมันแบบว่ามันแบบ
อ๋อโอเคค่ะจับไปเลย
เอออนุญาต
ไม่เสียงสูงฮะย่า
จะได้แบบทุกคนจะได้โอ้ยไม่ได้มันคือการแสดงค่ะเราไม่ได้
เออ
ไม่ได้ห่วง
ไม่ได้ห่วงแต่ห่วงเรื่องนี้ไหมเพราะ love scene จูบจริง ห้าสิบห้ารอบ
เออ
หนูอยากจะบอกว่าหนูคูณเลขไว้แล้วด้วย
โอ้คุณเลขเลยด้วยเหรอ
เพราะว่าเพราะว่า
ได้ได้ได้ทั้งหมดเท่าไหร่
เริ่ม
ครั้งนึงมันจูบสามรอบนะ
ได้ทั้งหมดเท่าไหร่
ห้าสิบสามไปสิคะ
โอ้
ย่าแต่ยังไม่รวมซ้อมนะ
เออ
ไม่นะซ้อมไม่นับ
ไม่นับ
ทั้งหมดร้อยห้าสิบรอบร้อยห้าสิบจูบ
ก็คือทุกวันตอนกลับบ้านนะคะ
เออ
ก็บอกว่าลืมอะไรหรือเปล่า
เออ
เอาคืนมาเลย
โอ้
แสดงว่าต้องคืนเท่ากับที่
ร้อยห้าสิบ
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวไปทดเอาทีหลังได้ค่ะ
โอ้ย
หรือว่าต้องคูณคืนให้อีกคะคุณ
โอ้ยเรายังมีอีกทั้งชีวิต
เออ
แต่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 
แต่
ตอนที่ดูอะ
เออเออ
ย่ายังแบบพูดว่าแบบเอาอีกเอาอีก
โอ้
นี่ขนาดคุณไม่ห่วงนะ
ไม่ห่วง
หมายความว่าอยากให้เขาแบบ
เออ
เล่นอีกเอาไปเลยเต็มที่
เออ
ยืนยันตรงนี้ว่าเราไม่ห่วง
ไม่ห่วง
ไม่ห่วง oh no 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 มันคือการแสดงค่ะแล้วก็ย่ารู้สึกว่าแบบ choreograph ทุกอย่างแบบแบบแสงที่กระทบอุ้ย spoil ไม่ได้แสงแสงที่กระทบในฉาก
อ่าอ่าอ่า
มันดูแบบ emotional มากหนูยังแบบ
สุดโรแมนติกเนาะ
ย่าใช่ค่ะมันโรแมนติกมากชอบมากอยากเอาอีก
เออ
มีคนแซวว่าย่ากับพี่แก้มไปไหนกันหน้า
หรอ
เออ
Oh.
เฮ้ย
<laughs>
ได้เนาะอ่ะใครที่ยังไม่ดูดูก็ฝากเชิญชวนในใคร
อ่ะ
ค่ะก็อยากให้ไปดูกันเยอะๆค่ะมัน
โหภูมิใจสุด
มันมันดีมากๆมากๆจริงๆค่ะแบบแบบรู้สึกว่าคำพูดอธิบายมันมันสื่อไม่ครบในความแบบว้าวของของ
ๆต้องปัก
performance ครั้งนี้ค่ะก็ฝากฟ้าจรดทราย The Musical สองพันยี่สิบสี่ด้วยค่ะ
โอ้โห
อ่ะถามถึง moment ที่ไปเจอกับซียองเอแดจังกึม
อ่ะล่าสุด คุณเลียงเอคุณแดจังเกิมใน
เดี๋ยวจังกึมค่ะ
เขาน่ารักมากเลย
ตำนานอืมอืม
เป็น
อ่ะ
รู้สึกเป็นยังไงไหมไปแบบนั่งใกล้กันด้วย
ไงบ้าง
ค่ะก็จริงๆ
เออเออเออ
อยู่ด้วยกันหลายวันพอสมควรค่ะก็รู้สึกว่าเขาเป็นคนที่น่ารักมากๆแล้วเขาเป็นคนที่take
ใช่ใช่ใช่
care ตลอดเวลาค่ะแล้วเขาถามว่าวันนี้เป็นยังไงบ้างสบายดีไหมเหนื่อยไหมแบบ
เออเออ อ๋อ
you บินมาตั้งไกลแบบ you แบบ jet lag ไหมเขาเขาว่าถามทุกวันเลยแล้ว
เออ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 
I felt very happy จริงๆ
มันมันมี moment น่ารักที่เขาจับหน้า
It was so nice
เขาจับหน้าเรา
เรา
เขินดีค่ะแบบอยู่ว่า
<laughs> เออ
ได้ได้คุยกับเขาแล้วมันแบบว่า
service พิเศษอะไรบ้างคะเขา service พิเศษ
เหมือนเขาเป็นห่วงตลอดเวลา
อืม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 
ใช่ค่ะเหมือนแบบเหมือนเราเขาเขาเขาถามตลอดเวลาว่าแบบเฮ้ยแบบแบบตอนที่ตอนที่ you มาเดินทางมาเป็นยังไงบ้างหนาวไหมนะเนาะอากาศมัน
เออเออ
drop ลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขามาถามว่าเอาแจ็คเก็ตฉันไหมอะไรอย่างเงี้ย
เออ อ๋
ว้า
เขาเขาดูแบบอบเขาดูอบอุ่นเนาะ
อ
ใช่ค่ะอบอุ่นมากๆค่ะ
ดูเอ็นดูเรา
นี่ไง
ถึงไหม
เออน่ารักมากๆจริงๆค่ะสวยด้วยค่ะ
เออได้ได้ถามเขาบอกไหมว่าช่วยทำอาหารให้เกาหลีให้ญาญ่ากินหน่อยสิคะ
ไม่มากิมจิกันเหรอ
เออ
ทำกิมจิโช
แต่เขาก็พูดพูดเรื่องทำอาหารเกาหลีด้วยนะคะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
เคยเคยได้เห็นผลงานเขามาก่อนไหมคะ
แต่จังกึมเนาะ
ดูค่ะดูค่ะดูค่ะ เรารู้จักอาหารเกาหลีเพราะเขาเลย
มีให้สอนท่าไหมคะ
<laughs> เดดาดา
เนี้ย
ไม่ไม่กล้าถามเหมือนกันนะคนมันเยอะ
เออเออแต่ก็เป็น moment น่ารักน่ารักกับเขา
ใช่ค่ะประทับใจมากๆเขาน่ารักมากๆจริง
เออ
เขาสวยขนาดไหนเพราะเขาอายุแบบมีอายุแต่เขายังสวย
ๆค่ะใช่ค่ะสวยสวยแบบ like เอาอยู่มากๆทุกลุคเลยค่ะ
เออ
เพราะว่าเราเราเจอกันหลาย ๆ วันจริง ๆ ค่ะ แล้วก็
อืม
เสื้อผ้าหน้าผมเปลี่ยนทุกวันแต่เขายังสวย
อ่า
เห็นใกล้ๆแล้วหน้าเด็กมากเลยหน้าเด็กเออ
จากตาเนื้อเนาะได้เห็นพิสูจน์ไปแล้วความสวยจริง
ตาเนื้อ
สวยจริงค่ะ
เอ้ย
พิสูจน์ด้วยตาเนื้อแล้วเนาะ
พิสูจน์แล้ว
สวยด้วยตาเนื้อสวยจริง
เออ
เออ
โอเค
โอเค
โอ
ขอบคุณ
ค่ะขอบ
เคขอบคุณค่ะยากลับมาเป็นคนเดิมแล้วค่ะ
เอายาย่านึกว่า